งานอิสระ แล้วแต่เจ้าของงานจะจ้าง งานส่วนใหญ่คือความทำความสะอาดบ้านห้องต่างๆหอพัก นะมีลูกต้อง ดูแลกำลังเรียนหนังสืออยู่ พยายามถือศีลห้ากินแบบวีแกนคือการงดกินเนื้อนมไข่น้ำผึ้งผลิตภัณฑ์จากสัตว์ทุกชนิด ขอถามว่า อยากรักษาศีลให้บริสุทธิ์ดีขึ้นเรื่อยๆช่วงนี้ เหมือนมีวิบากกรรมเข้ามาทวง เข้ามาเยี่ยม จึงอยากทำให้ศีลบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นค่ะ หนึ่ง ตัวเองกินวีแกนมังสวิรัติบริสุทธิ์ แต่ยังเผลอไป กินดื่มชากาแฟโกโก้อันนี้ไม่ดีใช่ไหมคะใช่ตอบเลยนะไม่ดีนะไม่ได้จำเป็นหรอกนะนี่ลองลดกิเลสตัวนี้ดูสิอาจารย์อธิบายไปแล้ว นะ เพราะแต่ก่อนไม่กินร่างกายแข็งแรงดี นะก็ชัดเจนนี่แต่พอมาเฝ้าแม่ที่ป่วยต้องกิน เพื่อให้ไม่ง่วง ตอนนี้เลยมีอาการปวดหัวมากๆประสาทตื่นตัวตลอดเวลาจนนอนไม่หลับเลย ร่างกายอ่อนเพลียแต่ตอนนี้ไม่ต้องดูแลคนป่วยแล้วเขาเสียชีวิตแล้ว ว่าจะเลิกสิ่งนี้ค่ะเพราะคิดว่าเป็นอันตรายต่อร่างกายคิดแบบนี้ถูกไหมถูกต้องที่สุดเลยโอ้ดีมากดีมากเอาเลยเอาเลยนะลดตามที่อาจารย์บอกนี่แหละนะดีดี โอ้โหดีมากเลยนั่นแหละเราจะเห็นสิ่งดีเพิ่มเอาไปลดให้ได้ก่อนเลยดีมากถูกต้องแล้ว คำถามข้อที่สอง รับจ้างล้างจานล้างภาชนะให้คนขายหมูปิ้งตับปิ้ง <laughs> ร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อสัตว์ ร้านที่ขายเกี่ยวกับเนื้อสัตว์หลายๆร้านจะเป็นบาปไหมควรเลิกไหม โอ้โหนะช่างถามแบบ เนาะ นะ จริงๆแล้ว มันมีสองอย่าง มันมีสองอย่าง อย่างหนึ่งนะเอาเริ่มต้นจากว่าเรายังต้องเลี้ยงชีพเราแล้วเราก็ นะ ทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ว่าเรา ทำความสะอาดให้เกิดความสะอาดขึ้นนะ ไม่ได้เจตนาให้ใครไปทำร้าย ชีวิตใดๆ ก็ไม่มีบาป ถ้าเราไม่มีเจตนาทำร้ายอยู่ที่เจตนาของเราเรามีเจตนาทำร้ายชีวิตใดๆไหมล่ะ ถ้ามีเจตนาทำร้ายชีวิตใดๆเนี่ย นะ มันก็เป็นบาป แต่ถ้าเราไม่มีเจตนาทำร้ายชีวิตใดๆไม่มีบาปอะไรอย่างนี้กันแล้วกัน นะนี่เป็นประเด็นที่หนึ่งนะ ประเด็นที่สองถ้าเราสามารถที่จะเลือกได้เราก็ไปเลือก ไอ้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับ นะสัตว์นะไม่เกี่ยวข้องกับร้านที่เขาทำเกี่ยวกับสัตว์นะเกี่ยวกับการเข่นฆ่าทำร้ายสัตว์หรือว่าค้าขายสัตว์ถ้ามันเลือกได้นะ ถ้ามันเลือกได้เมื่อถึงเวลาอันควร ก็ได้ นะแต่ไม่ต้องกังวลตอนนี้ นี่ต้องเลี้ยงชีวิตตัวเองเลี้ยงไปก่อน เลี้ยงชีวิตตัวเองไปก่อน นะโดยใจเราบริสุทธิ์นี่ใจเราไม่ได้คิดอยากทำร้ายชีวิตใดๆไม่มีบาป นะไม่มีบาป นะ ทีนี้เนี่ยถ้าเราปฏิบัติถูกตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะลดกิเลสไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะลดกิเลสให้ถูกตรงไปเรื่อยๆมีโอกาสช่วยเหลือคนก็ทำเท่าที่ทำได้ใช้เรี่ยวแรงกำลังความสามารถช่วยเหลือคนเท่าที่ทำได้เราลดกิเลสไปช่วยเหลือคนอื่นไปเท่าที่เราจะมีความรู้ความสามารถอะไรใช้กำลังของเราเนี่ยช่วยเหลือคนไปเนี่ย เมื่อกุศลมันเต็มรอบ เขาจะเปลี่ยนเราเอง เมื่อกุศลเต็มรอบเขาจะมีช่องให้เราว่าไม่ต้องไปทำตรงที่เขา ทำเกี่ยวข้องกับสัตว์ นะเขาจะจัดสรรเราไป นะทำในจุดที่ไม่เกี่ยวข้องกับสัตว์เองพิสูจน์ไปเลยนะ พิสูจน์ไปเลยเมื่อถึงวันหนึ่งจะเห็นมันจะลดลงไปเรื่อยๆไอ้ที่เกี่ยวข้องกับสัตว์จะลดลงไปลดลงไปเอง ไปทำในจุดที่ไม่เกี่ยวข้องกับสัตว์ นะอย่างนี้เป็นต้นนะมันจะไปอย่างนั้นเอง นะเพราะงั้นไม่ต้องไปกังวลอะไร นะแล้วมันจะบริสุทธิ์ขึ้นนั่นเองนะอันนี้เป็นอจินไตยเป็นเรื่องพิเศษ เป็นเรื่องพิเศษมันเป็นอจินไตยมันเป็นโอ้เรื่องเกินคิดเกินคาดแต่ปฏิบัติให้ถูกตรงเถอะมันจะก้าวไปเองของมันมันจะมีเหตุปัจจัยให้เรา ได้ลดละในส่วนที่จะต้องไปทำเกี่ยวกับร้านที่เขาทำเกี่ยวกับสัตว์ จะไป หาร้านที่เขาทำเกี่ยวกับพืชหรือกิจกรรมการงานอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับสัตว์เองเมื่อถึงเวลานะแต่ตอนนี้นี่เรา มีอะไรก็ทำไปก่อนนะทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ไม่มีบาปขอยืนยันเพราะใจเราไม่ได้ปรารถนาร้ายต่อชีวิตใดๆเราก็ทำหน้าที่ทำความสะอาดเพื่อให้ชีวิตแต่ละชีวิตได้รับความสะอาดตั้งจิตแบบนี้ ให้ชีวิตแต่ละชีวิตได้รับความสะอาด ส่วนใครเขาจะทำ บาปทำดีไม่ดีเป็นเรื่องของคนอื่นเขา เราทำใจอย่างนี้ก็แล้วกันนะ เพราะไม่เช่นนั้นนี่บางทีอาจารย์ไปหลายๆที่บางทีอาจารย์ก็ไปขัดห้องน้ำเหมือนกันนะ ก็ไม่รู้คนกินสัตว์กินพืชมาเข้าห้องน้ำก็ไม่รู้เหมือนกันนะขัดให้นะบางทีเห็นไม่สะอาด เนี่ยอาจารย์ก็มีหน้าที่ทำความสะอาดเหมือนกันนะ ไปที่นั้นที่นี้นะก็ไปทำความสะอาด โอ้แล้วก็แม่บางที คนที่ทำเกี่ยวข้องกับสัตว์เข้ามาใช้ ก็ทำให้เขาแข็งแรงขึ้น เนาะสบายขึ้นแข็งแรงขึ้นแล้วเขาก็ไปทำลายสัตว์ต่อเฮ้ยจะบาปไหมล่ะเนี่ย จะก็มีนะไปทำความสะอาดตรงนั้นตรงนี้นี่ทำเหมือนกันนะทำฟรีด้วย นะก็ทำอยู่ อย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ไม่บาปนะไม่บาปหรอกนะ <laughs> ไม่มีบาปเพราะว่าเราเจตนาให้คนได้รับประโยชน์ นะจากการทำความสะอาดของเราแต่ว่า ส่วนว่าเขาได้รับประโยชน์ส่วนนี้แล้วเขาจะไปทำอะไรต่อเป็นวิบากดีร้ายของเขาเองเขาทำดีก็ดีของเขาเขาไม่ดีก็ไม่ดีของเขาตัดรอบอยู่ตรงนี้นะไม่ต้องไปกังวลอะไร อ้าวดีแล้วถามมาก็ดีแล้วเอาข้อต่อไป ไปส่งอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ให้กับคนที่กินเนื้อสัตว์ควรเลิกอาชีพนี้ไหม นะ ถ้ามันเลิกได้ก็ควรเลิกนะ <laughs> แต่ถ้ามันเลิกไม่ได้มันจำนนก็ทำไปก่อน เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ ว่า ตอบเป็นสองคำตอบ ถ้าเราเลิกได้ก็เลิก นะ ถ้าเรานี่เราทำเป็นอาชีพเลยนะไปส่งอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ให้กับคนที่กินเนื้อสัตว์ นะควรเลิกอาชีพนี้ไหมถ้าเราทำเป็นอาชีพเลยถ้าเราเลิกได้ก็เลิก ถ้าเราเลิกไม่ได้ก็ทำไปก่อนแล้วก็ค่อยๆหาอาชีพอื่นเสริมไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะอะไรเพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่า อาชีพ5อย่างที่ไม่ควรทำ ค้าขายสัตว์เป็นค้าขายสัตว์ตายค้าขายอาวุธค้าขายยาพิษค้าขายสิ่งเสพติดมัวเมา5อย่าง เป็นมิจฉาวนิชา5อันนี้อยู่ในข่ายของค้าขายสัตว์ตาย เป็นมังสวนิชา มังสวนิชา ค้าขายเนื้อสัตว์หรือค้าขายสัตว์ตายเป็นอาชีพที่ชาวพุทธไม่ควรทำพระพุทธเจ้าตรัสในพระไตรปิฎกอยู่ นะ เพราะงั้นถ้าเราเลิกได้ก็ควรเลิก นะเราเลิกไม่ได้ทำไปก่อน เลี้ยงชีพไปก่อนถ้ามันเลิกไม่ได้เลี้ยงชีพไปก่อนแล้วค่อยๆหาอาชีพอื่นมาเสริมเราปฏิบัติศีลให้เจริญขึ้น หาอาชีพค่อยๆหาอาชีพอื่นมาเสริมพอวิบากเบาบางมันจะเริ่มมีอาชีพอื่นที่มาเสริมที่ดีขึ้นดีขึ้นแล้ว เราก็ค่อยลดลง นะถ้าเรามีรายได้ทางอื่นแทนแล้วเราก็ลดตัวนี้ลงไป นะก็ทำไปเป็นตามลำดับลำดับได้ นะอันนี้ในพระไตรปิฎกพระเจ้าตรัสเลยมิจฉาวนิชาห้า นะ อาชีพที่ไม่ควรทำหนึ่งในนั้นนี่ค้าขายสัตว์ตายนี่ค้าขายเนื้อสัตว์นี่ก็ ยังมีวิบากอยู่ นะอันนี้ <coughs> อ้าวก็ตอบคำถามไปนะ3คำถามบอกโอ้เราฟังคำตอบวันนี้ตกลงนะก็ตอบให้แล้วนะ <laughs> อ้าวดีนะท่านใดมีอะไรถามก็ถามกันมาได้นะ ในรายการธรรมะพาพ้นทุกข์นี่สามารถเขียนคำถามเข้ามาได้นะ ถ้าไม่มีคำถามอาจารย์ก็บรรยายไปเรื่อยละเหลี่ยมนั้นมุมนี้นะ มีคำถามก็แบ่งเวลาตอบคำถามด้วยนะ แต่ละวันแต่ละวันท่านใดมีคำถามอะไรก็ถามกันเข้ามาได้นะจะถามเรื่องไหนก็ถามมาได้นะอาจารย์ตอบได้ทุกเรื่อง นะ จริงๆตอบได้ทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องที่ไม่รู้นะตอบง่ายยิ่งกว่าเรื่องที่รู้อีก บอกเรื่องไม่รู้ก็ตอบว่าไม่รู้ <laughs> ง่ายที่สุดเลยนะไอ้เรื่องที่รู้นี่ยังตอบยากนะมันต้องมาคิดเอ๊ะจะอธิบายยังไงนะให้เขาเข้าใจ มันยังยาก ไอ้ไม่รู้นี่ง่ายกว่าเลยตอบว่าไม่รู้จบ นะ ถ้าได้มีคำถามอะไรอะไรก็สามารถถามได้นะในรายการธรรมะพาพ้นทุกข์ก็สอบถามกันได้นะอาจารย์ก็พร้อมที่จะตอบคำถาม จะตอบถามเรื่องไหนเรื่องไหนก็ตอบได้ก็ตอบไปนะตอบไม่ได้ก็ตอบว่าตอบไม่ได้นะโอเคเอาละ รายการธรรมะพาพ้นทุกข์วันนี้หมดเวลาแล้ว พบกันใหม่โอกาสต่อไป เจริญธรรม สำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ทุกท่าน คารวะธรรม คารวะผู้อายุยาว คารวะหมู่กลุ่ม เด็กคารวะผู้ใหญ่ เจริญศีลสาธุ